แล้วก็แม่หนึ่งเนี่ยกำลังตั้งท้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นน้องแท้ๆของพี่ใหม่นะคะ แล้วก็เป็นหลานของเกลลี่ใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาอยู่ช่องเกลลี่คลิปนะคะ วันนี้เราทำอะไรกันคะเกลลี่
วันนี้นะคะเราซื้อของมาฝากแม่หนึ่งค่ะ
วันนี้นะคะทุกคนเราได้แม่หนึ่งมาถ่ายคลิปที่นี่นะคะ แล้วก็แม่หนึ่งเนี่ยกำลังตั้งท้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นน้องแท้ๆของพี่ใหม่นะคะ แล้วก็เป็นหลานของเกลลี่ใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
เรากำลังจะมีน้องน้อยเพราะฉะนั้นนะคะเมื่อกี้แม่เกดก็แวะซื้อของให้แม่หนึ่งแล้วนะคะ
นี่พี่ชาย
นั่นก็คือ
นมตราหมี
นี่ทุกคนนี่นะคะ มันก็คือนมตราหมีนมกระป๋องนั่นเองนะคะ ทุกคนเอาไว้บำรุงครรภ์นะคะ ทุกคนพี่ใหม่แกะออกมาให้น้องๆดูเผื่อน้องๆไม่รู้จักนะคะ
No.
ทุกคนนี่จะเป็นนมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไว้ให้แม่หนึ่งนะคะทุกคนเออธันวาก็เคยกินใช่ไหมคะตอนนี้นะคะน้องธันวาก็โตแล้วใช่ไหมลูกจะสามขวบแล้วเนาะน้องเกลลี่ก็เลยไม่ได้อุ้มน้องเบบีเลยใช่ไหมคะตอนนี้ก็อยากอุ้มน้องเบบีน้อยๆแล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าแม่หนึ่งเนี่ยจะทำคลิปอะไรบ้างจะไปฝากท้องจะอัลตราซาวด์เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ช่วยกันลุ้นด้วยนะคะ
ธันวาเคยกิน
มาเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวแม่หนึ่งมาแม่เกดจะมอบนมตราหมีให้แม่หนึ่งนะคะ ได้ได้ทานเนาะบำรุงครรภ์กันค่ะ เพราะว่ากำลังตั้งท้องก็ต้องบำรุงครรภ์นะคะทุกคนไปเดี๋ยวเรารอแม่หนึ่งมาแล้วเดี๋ยวเราจะมอบนมตราหมีให้แม่หนึ่งทานนะคะ ทุกคนบำรุงน้องบำรุงน้อง นี่นะคะทุกคนแม่หนึ่งมาแล้วค่ะ
อะไรอ่ะ
นมตราหมีนะคะนมตราหมีค่ะ เอาไว้บำรุงเอาไว้บำรุงค่ะ คุณแม่ช็อกเลยนะคะ คุณแม่บอกว่าคุณแม่ต้องตั้งครรภ์นะคะ ทุกคนดูเสียงคุณแม่เปลี่ยนเลย
เป็นหวัดเลย
เป็นหวัดเลยใช่ไหมคะ ต้องบำรุงเยอะๆต้องบำรุงเยอะๆอันนี้แม่เกดเคยกินไหมคะเกลลี่ตอนที่แม่เกดท้อง
ขอบคุณค่ะ
ไม่เคยค่ะ
เคยไหม เคยหนึ่งกระป๋อง <laughs> เพราะว่าแม่เกดกินนมยากมากเลยนะทุกคน
พี่เกดจะกินแอนมัมรสช็อกโกแลต
เอ อแอนมาโรช็อกโกแลตใช่ไหมอร่อยรสประเสริฐศรีมาก โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูเบื้องหลังเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ช่องเราถ่ายคลิปกันไว้เนาะโอเคค่ะ
ยืนตรงทั้งหมดยืนตรง ยืนตรง เดี๋ยวครูจะแจกเอง
แจ้งหนูเหรอคะครู
ให้เกลลี่ให้เกลลี่ก่อนเลย
อ้าวครูทำไมครูให้เกลลี่ก่อนอ่ะทั้งที่พวกหนูก็มาก่อนนะคร
อันนี้ครูให้เกลลี่กล่องหนึ่งเลยนะลูก
ขอบคุณค่
ู
นะอืมอ่ะพวก
ะ
ทำไมเกลลี่ได้เป็นกล่องเลยอะ
เออ นั่นดิ
พวกเธอไปคนละชิ้นอ่ะ
ฮะ
โอ้ครูอะไรอ่
คู่อะไรครับเนี่
อ่ะ
ะ
ย
อ่ะเธออ่ะ อ่ะ
โอ้
เกลลี่พอไหมลูกเอาไปอีกสองชิ้นลูก
โอเคค่ะ